วันนี้ก็เป็น เป็นการบวงสรวงนะครับ ซึ่งทุกท่านได้เห็นแล้วว่าเป็นการเป็นการบวงสรวงที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะฮะพิธีกรรม น่าเคารพและเกรงขาม ซึ่งจะทำให้ พวกเราเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรม กรมศิลป์และผู้เกี่ยวข้องเนี่ย สามารถจะบูรณะ ราชรถราชยาน และ สิ่งที่เกี่ยวข้องเนี่ยในการที่จะเตรียมงาน พระราชพิธีพระบรมศพ จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและประสบความสำเร็จนะครับ ทุกอย่าง ราบรื่นเป็นมงคลฉะนั้นก็ถือว่าเป็นพิธีกรรม เป็นวัฒนธรรมที่เราสืบทอดมาแต่ โบราณเป็นราชประเพณีนะครับนั้นอนาคตต่อไปก็เราก็จะเริ่มทำตั้งแต่ วันวันนี้วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ เพื่อให้เสร็จให้มี พระราชรถราชยานที่มีความสวยงามงดงามสมพระเกียรติ ซึ่ง เรามีความชำนาญนะครับ ผมมั่นใจในขีดความสามารถของกรมศิลปากรช่างสิบหมู่ แล้วก็นอกจากนั้นเรายังมี ระดับท่านอดีตอธิบดีผู้ทรงคุณวุฒิที่สำคัญคือ สำนักราชเลขาธิการก็ได้ส่ง ผู้แทนมาร่วม เป็นขั้นตอนตลอดตั้งแต่การเริ่มพิจารณาการซ่อมการคิดการทำแล้วเราก็ไปตาม กฎเกณฑ์และราชประเพณีตลอด อย่าง เคร่งครัดนะครับ จริงๆในภาพทั่วไปเนี่ยก็อยู่ในภาพที่เราเก็บรักษามาที่ถนอมของนะครับ เพื่อแต่ตามราชประเพณีเนี่ยเราไม่ได้เตรียมไว้สำหรับใช้งาน เราเก็บเพื่อบูรณะให้ คน ได้มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ได้เห็น สิ่งสวยงามได้เห็นถึงประเพณีที่งดงามของ ไม่ว่าจะเป็นพิธีอะไรเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยเขามาเขาก็ เขาเรียกว่าใช้คำว่าทึ่งนะครับ ให้เห็นว่าเรามี ทุกอย่างเป็นความงดงามเป็น เป็นการทำด้วยใจทั้งหมดนะครับ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำแป๊บๆแบบปั๊มออกมาได้ฉะนั้นทุกคนทุกอย่างเนี่ยทำด้วยด้วยมือ ด้วยความ รักสามัคคีเป็นทีมเดียวกัน ทุกคน มีหลายคนที่ทำงานอันนี้ แต่เพียงแต่ว่าทำแล้วเนี่ยเหมือนคนคนเดียว ทำกันเพราะทุกคนมีใจเป็นหนึ่ง ฉะนั้นการบูรณะเนี่ยเราก็สามารถจะทำได้ทั้งองค์ที่ ที่เห็นว่าเหมาะสมอาจจะไม่ได้ไม่ได้แปะทองใหม่ทั้งหมดอาจจะติดเป็นบางส่วนแต่เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยจะดูเหมือนใหม่ทั้งองค์นะครับ ซึ่ง ผมมั่นใจจากคราวที่แล้วที่ผมได้ได้มาตรวจงานของ งานพระศพเมื่อ ครั้งที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเขาทำได้ดีแล้วก็มีเป็นส่วนร่วมมีความชำนาญนะครับ ฉะนั้น ถือว่าบุคลากรเหล่านี้เป็นบุคลากรที่น่าชื่นชม แล้วก็นอกจากนั้นเรายังเปิดให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยมาช่วยในงานที่ ที่เขาได้มาแสดงน้ำใจมาแสดง พลังที่จะร่วมกับเรานะครับแต่ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะอยู่ภายใต้การควบคุมและกำกับดูแลของช่างสิบหมู่อย่างใกล้ชิดนะครับ
แล้วได้มีการกำหนดไว้ชัดเจนไหมครับว่าจะมีการบูรณะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่
จริงๆอันนี้น่าน่าจะไม่นานมากนะครับเพราะว่าเรามองไปที่พระเมรุมาตรพระเมรุมาตรเนี่ยเราจะพยายามให้เสร็จในเดือนกันยา นั้นตรงนี้ก็เราก็จะได้มีเวลาที่จะทำให้มีความปราณีตสวยงามนะครับนอกจากนั้นเนี่ยมีความร่วมมือกันระหว่างกรมสรรพาวุธทหารบกนะครับซึ่งจะทำเรื่องเรื่องเพลาเรื่องล้อเรื่องยางในการเคลื่อนไหวกับฐานเรือในการถักเชือกที่จะต้องลากต้องต้องดึงเนี่ยนะครับฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย เราจะเสร็จก่อนกันยาแน่นอนนะครับรวมทั้งการทดลองใช้งานให้อย่าง สมบูรณ์แบบแล้วก็ ประตูรั้วเนี่ย เราก็จะทำถนนพังรั้วออกไปนะครับเมื่อเสร็จพระราชพิธี พระบรมศพแล้วเนี่ยพระราชทานเพลิงพระศพแล้วเนี่ย เราก็จะปิดถนนปิดรั้ว กลบถนนเหมือนเดิมคือไม่ใช้งานเอามาเก็บไว้ในนี้เหมือนเดิมเพื่อให้ ทุกคนได้มาเยี่ยมชมมาดู ประเพณี อันงดงามประเพณีอันมีความ ละเอียดละออวิจิตรพิสดารและปราณีตของประเทศไทยนะครับ
พี่คะระหว่างการบูรณะนี่ค่ะเรายังเปิดให้ประชาชนเข้ามาได้ดูแบบยังเปิดอยู่ไหมคะ
เราจะ ยังเปิดเหมือนเดิมนะครับแต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีเชือกกั้นมีอะไรให้ให้เขาดูฉะนั้นทุกคนก็ได้อยากจะเห็นก็ได้มาติดตามดูการซ่อมแซมแต่ว่าเมื่อถึงรายละเอียดในขั้นที่จะต้องลงทองลงอะไรที่ไม่มีฝุ่นเนี่ยตรงนั้นเราก็จะค่อยๆค่อยๆปิดไปตามจังหวะนะครับแต่ตั้งแต่เริ่มเนี่ยทุกคนก็สามารถจะมาเดินดูได้เหมือนเดิมมาเพราะในห้องนี้ก็ถือว่าเป็นห้องที่ควบคุมอุณหภูมิมีห้องแอร์มียกเว้นวันนี้เขาไม่ได้เปิดแอร์เขาเปิด เปิดอากาศบริสุทธิ์แล้วเนี่ยครับ
ในส่วนพระเมรุมาศไปถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
พระเมรุมาตรวันที่ยี่สิบหกนะครับจะมีการตอกหมุดนะครับซึ่ง ตัวผมเองจะมาเป็นประธานในการตอกหมุดซึ่งหมุดทั้งหมดจะมีเก้าหมุดเป็นหมุดหลักและหมุดรองผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดก็จะมาตอกพร้อมๆกัน หลังจากที่วันนั้นมีการประชุม การจัดสร้างพระเมรุมาตรครั้งที่สอง พอประชุมเสร็จก็จะไป ตอกหมุดที่กลางสนามหลวงนะครับแล้วก็หมุดที่เราตอกเราก็จะทำรั้วไม้ครอบไว้เฉพาะตรงตรงหมุดนะครับเพื่อให้ สนามหลวงเนี่ยสามารถจัดงานจัดงานสวดมนต์จัดงานอะไรในปีใหม่ได้นะครับแล้วก็ประมาณวันที่ยี่สิบเนี่ยเราก็จะ ปิดรั้วและล้อมรั้วคราวนี้ก็จะเริ่มลง เสาลงอะไรต่างๆ
ยี่สิบหกมีการกำหนดเวลาหรือยังคะว่ากี่โมง
สิบหกประมาณสิบหก กว่าสิบหกศูนย์ศูนย์กว่าๆเนี่ยนะครับสิบหก สิบหกจุดหนึ่งเก้านะครับหลังจากประชุมเสร็จครับก็เรียนเชิญนะครับถ้าใคร ใครสนใจมันจะถือว่าเห็นวันนี้จากทุกท่านที่มาเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้อง เห็นแล้วงานนี้ จะสามารถทำได้อย่างสวยงามสำเร็จทันเวลาแล้วก็เป็นไปด้วยดีถูกต้องตามราชประเพณีประเพณีนะครับและที่สำคัญคือจะสมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ครับ โอเคไหมครับขอบพระคุณนะครับครับ พูดดัง